สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณอีกครั้งนะฮะในช่วงเช้าๆแบบนี้กับรายการบ้านและสวน Fine Day รายการนี้จะเป็นรายการที่จุดประกายสร้างสรรค์ให้ทุกวันของคุณสดใสด้วยไอเดียง่ายๆเลยครับสไตล์บ้านและสวน แล้ววันนี้นะฮะผมมาเนี่ยผมไม่ได้มามาอยู่ที่บ้าน แต่มาอยู่ในห้องห้องหนึ่งนะครับของศิลปินไทยครับที่ไปสร้างชื่อเสียงนะครับในต่างแดนก็คือที่ประเทศเกาหลี และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คือน้อง Natthew หรือว่าน้อง Natthew ไผ่งามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับ นัทสบายดีนะ
สวัสดีครับ
ไปไปมามาเกาหลีบ่อยไหมเนี่ย
ใช่ครับ ก็เรื่อยๆครับ เวลาที่เกาหลีเขามีโปรเจกต์อะไรนัทก็บินไป
ฮะ ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างฮะที่ให้พวกเราได้ติดตาม
ถ้าเป็นที่ไทยนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ เป็นซิงเกิลที่มอบให้กับแฟนๆนะครับ
ครับ
ชื่อเพลงว่าไม่เสียใจที่ได้รักเธอ
ฉันก็มันเหมือนคนทั่วไป รอคอยคนรักที่จริงใจ ไม่ต้องการจะอยู่คนเดียวและไม่ต้องการโดดเดี่ยวเดียวดายมีหัวใจก็อยากจะใช้ รักใครสักคน ไม่อยากจะทนเหงาคนเดียวอีกต่อไป
เป็นเพลงเก่าของพี่พัชชา แล้วผมเอามา cover ใหม่ แล้วก็ตีความใหม่ให้กับแฟนๆอะไรเงี้ยครับ เวลาเราไปอยู่ที่เกาหลีไปทำงานเนี่ยผมไปเกือบปีอะครั้งที่กำลังจะไปเนี่ยนะครับ แฟนๆถ้าคิดถึงกันก็จะได้มีเพลงของผมไว้ฟังอะไรเงี้ยครับ
หายไปคราวนี้จะไปทำอะไรบ้าง
ก็คราวนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะมีซิงเกิลเพลงใหม่อีกสองเพลงเป็นเพลงภาษาเกาหลีนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่นู่นเนี่ยนะครับมีมีมีละครมีซีรีส์ด้วยก็สนใจอยากจะเล่นอีก คือปีที่แล้วผมก็ได้รับเชิญซีรีส์ที่เกาหลีด้วยนะครับ แต่ว่าถ้ามีโอกาสอีกก็น่าจะได้เล่นอีก
ฮะ ไปอยู่ที่นู่นอ่ะการวางตัวการซ้อมการใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้างอ่ะ
เอ่อมันมัน
ทำไมถอนหายใจขนาดนั้นมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> มัน มันโหดกว่ามันโหดกว่าที่ไทยครับ คืออย่างของที่นี่เนี่ยคือผมสามารถจัดการตารางชีวิตด้วยตัวเองได้ วันนี้ผมจะทำอะไรบ้างมีงานจัดยังไงบ้างแต่เวลาอยู่ที่นู่นเนี่ยคือค่ายเป็นคนจัดให้ครับ ที่บอกว่าโหดเนี่ยคือใน สามชั่วโมงเนี่ยที่ต้องฝึกเต้นเนี่ยนะครับก็ผมจะต้องทำอะไรซ้ำๆเดิมๆจนร่างกายมันอัตโนมัติมีวันหนึ่งผมขึ้นลงบันไดไม่ไหว เพราะว่าท่าที่เขาทดสอบผมคือเกี่ยวกับการแบบ
ฮะ
ขยับขาอะไรเงี้ยแล้วมันก็โอ้โหผมแบบขาล้าไปเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม ห้องที่นู่นเป็นยังไงอ่ะตอนที่เราต้องไปอยู่ที่นู่นอ่ะเราอยู่อาศัยยังไงอ่ะ
อ๋อ ของผมเนี่ยค่ายเพลงเขาจะจัดเป็นอพาร์ตเมนต์ให้ เป็นห้อง basic ธรรมดาทั่วไปมากๆครับ เข้าไปเป็นห้องโล่งๆที่มีเตียงมีห้องน้ำแล้วก็มีแบบเคาน์เตอร์ไว้ทำอาหารนิดหน่อย เหมือนหอพักนักศึกษาซึ่งอพาร์ตเมนต์นั้นเนี่ยชั้นอื่นห้องอื่นเนี่ยก็เป็นศิลปินคนอื่นอยู่
จริงๆแล้วถ้าอยู่เมืองไทยมันสามารถที่จะเป็นศิลปินได้เลยอ่ะใช่ไหม
ได้เลยจากจาก
ไม่ต้องเรียนอะไรมากมายแต่ครั้งเนี้ยเห็นบอกว่า
ครับ
มีท้อด้วยเลยอ่ะ
ใช่ครับ คือผมเนี่ยมีแบบทัศนคติการมองการทำงานเกี่ยวกับการร้องเพลงว่ามันเป็นสิ่งที่เรารัก
ครับ
และเราเลือกที่จะร้องเพลงเพราะว่าเรารักร้องเพลงเวลาเราร้องเพลงแล้วเรามีความสุข อยู่เมืองไทยสักพักเราเริ่มย่ำย่ำตอกตอกตอกอยู่กับที่อยากที่จะก้าว พอก็เลยเลือกที่จะไปต่างประเทศ พอก้าวเสร็จปุ๊บ มันไปเจออะไรที่หนักและเหนื่อยจนกระทั่งวันที่เราเปล่งเสียงร้องเพลง แล้วเราหาความสุขไม่เจอ ก็เลยรู้สึกว่าไม่เอาแล้วดีกว่าเหนื่อยแล้วอยากกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เดี๋ยวมาถึงนี่ก่อน เรื่องบ้านอะตอนนี้พักอยู่อาศัยบ้านยังไงกับใครบ้างครับ
ครับก็ผมเนี่ยมีที่พักพิงอยู่สองแห่งนะครับก็คือบ้านที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับก็ครอบครัวอยู่เป็นครอบครัวใหญ่มากมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีพี่สาวน้องสาวนะครับแล้วก็อยู่รวมกับคุณปู่คุณย่าด้วยคือเป็นครอบครัวใหญ่มาก
อืม ครับ บางคนนะโดยเฉพาะแบบคนรุ่นใหม่อะฮะคุณผู้ชมพอเวลาอยู่ครอบครัวใหญ่สักพักหนึ่งเนี่ย พอเป็นวัยรุ่นแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะออกมาอยู่เองออกมาอยู่คนเดียว
อ๋อครับ
ใช่รู้สึกแบบนั้นไหมอะ
รู้สึกแบบนั้นไหมผมไม่ไม่เป็นนะครับแต่ว่าอย่างคอนโดที่นี่เนี่ยคือเป็นชื่อผมก็จริงผมได้มาเป็นรางวัลเนี่ยแต่ว่าถ้าถามว่าให้มาอยู่ที่นี่คนเดียวกับอยู่ที่บ้านกับครอบครัวเนี่ยเลือกอยู่ที่บ้านกับครอบครัวดีกว่าครับบางทีเราไม่ต้อง ไม่ต้องคุยกันแล้วเราทำงานเหนื่อยๆครับกลับมาเนี่ยคุณคุณปู่ผมเงี้ยครับท่านได้ยินเสียงรถผมกลับมาแล้ว
อืม
ท่านก็จะออกมาคือท่านนอนอยู่หรืออะไรก็แต่ได้ยินเสียงก็จะออกมานั่งนั่งอยู่ที่โต๊ะไม่พูดอะไรแต่เหมือนแบบท่านแค่ขอเห็นว่าเราแบบเออเดินเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเห็นท่านแล้วก็สวัสดีท่านอะไรเงี้ยเหมือนแค่นี้มันเติมอะไรสักอย่างในใจเราเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็คงไม่ได้มีโมเมนต์นั้นเกิดขึ้น
แล้วได้แต่งห้องเองไหมตอนอยู่ที่บ้านกับครอบครัวใหญ่
ได้แต่งเองไหมได้แต่งแต่ว่าไม่ใช่แบบ completely ว่าแบบนี่ทั้งหมดนี่คือผมออกแบบนะครับเพราะว่าอยู่กันมาผมอยู่ตั้งแต่เด็กแล้วอะพอเราเริ่มโตไงครับเราก็เริ่มมีสไตล์เป็นของตัวเองก็ผมก็เริ่มมีการแบบว่ายับย้ายบางอย่างออกไปบ้างของตกแต่งก็จะเริ่มเปลี่ยนไปตามวัยตอนเด็กก็จะเป็นสติกเกอร์อะไรเงี้ยติดเต็มพอโตขึ้นมาก็จะเริ่มเป็นแบบว่าเป็นเป็นอะไรที่มันแบบของตกแต่งที่ดูเก๋ๆแบบแบบลูกโลกนาฬิกาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ฮะ อืม อ่าอ่า อ๋อ
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนบ้างเหมือนกัน
โดยรวมสไตล์เนี่ยชอบแบบไหนอะ
คือจริงๆผมชอบประมาณใกล้ๆกับอย่างเงี้ยครับในคอนโดเนี้ยคือ
ครับ อืม
ถ้าหลักๆคือในหัวผมผมไม่ได้มีความรู้เยอะนะเรื่องการออกแบบแต่ว่าผมตีเป็นแค่แบบ modern กับไม่ modern อะคือสมัยนี้คนนิยม modern ที่มันเป็นแบบสีแบบดำๆเทาๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าร่วมสมัยหน่อยแต่ผมไม่ค่อยชอบแบบนั้นผมรู้สึกว่ามันเจอได้ทั่วไปเวลาไปโรงแรมหรืออะไรก็แล้วแต่ครับแต่ว่าแบบเวลาอยู่ที่บ้านก็อยากรู้สึกให้มันต่างจากที่อื่นอ่ะก็จะชอบทำอะไรที่มันเป็นแบบเนี่ยเป็นไม้เป็นหนังคือที่เป็นคลาสสิกหน่อย
ฮะ ครับ อืม
อะไรประมาณนี้ครับ
ในคอนโดในห้องนี้แหละฮะ
ครับ
ใครเป็นคนตกแต่งใครเป็นคนทำทั้งหมดเลย
ครับก็คือคอนโดเนี่ยเป็นเป็นคอนโดที่ผม ได้ตอนที่ผมชนะ winner จาก เอ เอฟ ห้า แล้วก็ได้ได้ได้เป็นรางวัลนะครับ ก็เป็นทางโครงการจัดทำทุกอย่างให้ แต่ว่าเราก็มีแค่ออกไอเดียนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ ว่าแบบขอเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นิดนึง แต่ว่าโดยโดยโดยรวมแล้วก็ยังคงคงสภาพเดิมอยู่ครับ
เขามีมาให้แบบนี้เลยเหรอครับเฟอร์นิเจอร์
มีให้ครับ บางอย่างเขามาตั้งไว้แบบตั้งไว้ก่อนอะสวยๆอย่างเงี้ยเราก็ขอเขาเขาก็ให้มา
อ๋อฮะ
ก็มีบ้างอย่างอย่างโซฟาตัวนี้ก็ขอเขา
ครับ
คือผมว่ามันเข้าแล้วกับโทนสีและอะไรประมาณเนี้ย
อ่า นอกนั้นนะฮะมีการได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไหมเนี่ย
ส่วนมากจะเป็นพวกของตกแต่งซะมากกว่า
ฮะ
โดยที่เอาของที่แฟนๆให้อะไรเงี้ยมามาประดับอะไรเงี้ย
ฮะ
เช่นแบบรูปถ่ายหรือว่าดอกไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นแบบนั้นเพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลามาที่นี่แล้ว มันลิงก์ถึงแบบ อดีตของเราดีอะแบบเออครั้งหนึ่งแล้วเข้า
ฮะ
เอ เอฟ แล้วก็มีรูปจากที่แฟนๆแบบถัก อันนี้ไม่ใช่รูปถ่ายเป็นถักเป็นรูปเรา
เอาติดติด
ใช่ใช่ผมก็เอามาประดับประดับห้องอะไรเงี้ยครับ
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะฮะที่ติดอยู่ผนังด้านหลัง นอกจากนี้ก็ยังมีส่วนอื่นๆอีกที่แฟนคลับให้มาแล้วก็เป็นของสะสมแล้วที่นี่พิเศษสุดเพราะว่ามีของสะสมที่เรียกว่าเป็น number one เลยป่ะ
อืมครับอยู่ที่นี่ครับ
อยู่ที่นี่เนาะ
อยู่ที่นี่ครับ
เอ อเดี๋ยวกลับมาดูนะฮะว่าของสะสมของรักของหวงที่เอามาจากที่บ้านแล้วมาไว้ที่ห้องที่นี่จะเป็นอะไรเดี๋ยวช่วงหน้านะครับช่วงที่แล้วบอกคุณผู้ชมไว้นะฮะโดยเฉพาะแฟนคลับว่าเดี๋ยวจะมาดูว่า มีของที่แฟนคลับให้มีอะไรเอามาอยู่ที่นี่บ้าง
ซ่อนไว้
ตัวนี้แฟนคลับ
ซ่อนไว้ อันนี้แฟนคลับให้มาครับ จริงๆมันไม่เข้ากับบ้านเท่าไหร่ แต่ว่ามันน่ารักดีครับ
โอ้ย
ตัวใหญ่มาก คือ คือมันเป็นตัวการ์ตูนที่ผมชอบ ที่ทามามะชอบมาก แล้วก็ใส่เสื้อแฟนคลับ
มามามะ มีอะไรอีกที่แฟนคลับให้มา
ถ้าเด็ดๆเลย ก็ผมชอบอยู่ ก็อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้คือรูปที่ถัก เพราะผมรู้สึกว่ามันแบบมันใช้ใจอ่ะในการที่จะทำ แล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นภาพจากครูผมเองครูบิ๊กสอนร้องเพลงในบ้าน เอ เอฟ อะครับ คุณแม่เป็นแฟนคลับ Natthew คุณแม่ครูบิ๊กก็เลยถักมาให้ แล้วก็มีตุ๊กตาตัวนี้ครับ เป็นตุ๊กตาที่แบบคือเขาทำเป็นรูปผมเป็นตัวผมสมัยก่อนผมยาวๆตอนประกวด แล้วก็แฟนคลับเป็นคนแบบชอบตัดตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำเป็นชุดนี้ ซึ่งเป็นชุดวันที่ผมแบบขึ้นคอนเสิร์ต week สุดท้ายตอน เอ เอฟ ห้า ครับ แล้วก็รับแชมป์ด้วยชุดนี้ เขาก็เลยแบบโอ้ยทำตัวนี้แหละให้ Natthew อะไรเงี้ยครับ เขาก็เลยเป็นชุดนี้
โอ้
ใช่ แล้วคือแบบโซฟาแบบเข้ากับบ้านหลังนี้มาก เข้ากับห้องมาก
เออเออใช่ดูเป็นแบบเบอร์ขนขนดูอะไรนี้เนาะ
ใช่เป็นโซฟาขนๆ ใช่ครับ ตัวนี้ก็เลยแบบเป็นตัวโปรด อีกตัวหนึ่งก็มาตั้งไว้ที่นี่ครับผม
บริเวณนี้มีครัวนั่นแปลว่าเราทำไหมหรือว่ายังไง
ครับ คุณแม่ทำได้แล้วก็ผมผมเริ่มฝึกทำอาหารและช่วงนี้พอทำได้บ้าง แต่ว่าครัวนี้ที่เคยใช้ทำจริงๆเนี่ยมีสองเมนู เมนูง่ายๆ
คือ
คือของหวานเนี่ยตอนนั้นทำบลูเบอรี่ชีสพาย
ง่ายยังไงเนี่ย
ง่ายคือมันไม่ต้องแบบจุดไฟอะไรมากมายไงครับ มันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งสปาเกตตี้คาโบนาร่า
อ๋อ
ทำเองฝึกเองดูในเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
แล้วก็มาฝึกทำ
เดี๋ยวมาดูห้องนอนกันสักหน่อยสิห้องไหน
ครับห้องนี้ครับห้องนี้ห้องน้ำห้องนอนทางนี้ห้องนอนทางนี้
เปิดห้องน้ำก่อน โหดูดิ เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลย
ครับ
และนั่นคืออะไรของแฟนคลับเหรอ
ของแฟนคลับครับเอามาตั้งไว้ผมไม่
อ๋อ
ไม่รู้จะไว้ตรงไหนแล้วครับ
คือคนที่เป็นแฟนคลับของน้อง Natthew นะคงจะดีใจมากเลยเพราะว่าของของคุณเนี่ยที่ให้มานะครับมีที่วางเสมอในทุกจุด
ครับ ใช่ ใช่ครับถึงแม้ว่าจะเป็นห้องน้ำแต่ก็โอเคนะ
โอเคห้องน้ำผ่านพ้นไป
ครับ
ถือว่าผ่านถือว่าผ่าน
ห้องนอนดีกว่าแต่ห้องนอนผมค่อนข้างรกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันวาง
ดูห้องนอนสิ โอ้โห
ของสะสม
ไม่รกแล้วอย่างเงี้ย
วันที่เข้ามาเนี่ยคือยังเป็นห้องเปล่าๆแต่เขาบอกเขาจะมีเตียงให้
อืม โอ
แม่ก็เป็นคนแบบว่าเออพี่คะขอแบบอะไรอยู่ตรงไหนขอตรงนี้นิดนึงตรงนี้แม่เป็นคนชี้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 แล้วเขาก็เนรมิตปึ้งได้ตามที่แม่บอกครับ
้ อ๋อนี่คือพอแม่ชี้ปั๊บเขาเลยไปจัดสรรมาให้เรียบร้อยเลย
ไปจัดมาให้ใช่ครับใช่ครับ
ดูหน่อยได้ไหมตู้เสื้อผ้า
ดูได้แต่มันมันก็รกแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
ไหนดูซิว่ารกเนี่ยรกขนาดไหนรกจริงไหม
รกจริงๆ
โอ้ย
ก็เสื้อเหล่านี้เนี่ยเป็นเสื้อตอนแบบออกเพลงออกซิงเกิลอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นชุดคอนเซปต์แล้วก็พวกเสื้อกันหนาวแฟนๆซีรีส์เกาหลีอ่ะคือถ้าดูอ่ะมันจะมีเรื่องนึงคือมันเป็นแจ็คเก็ตแบบที่พระเอกใส่อ่ะ
อ่า
แล้วคือเหมือนแบบคือในเรื่องเนี่ยคือแบบทุกคนจะบอกบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยคือคิดอะไรอยู่ทำไมถึงใส่แบบนี้กล้าใส่ได้ไงคือมันแบบเหมือนจะเอาอ่ะ
เนี่ยเหรอ อื
แต่คือแบบแฟนคลับผมเห็นแล้วแบบโอ้ย
ม
Natthew จะได้แบบเหมือนพระเอกในซีรีส์อะไรอย่างงี้อะไรซื้อมาให้
อ๋อ มาดูตรงนี้ฮะบริเวณนี้ น้องนัทคะ กันดั้มตัวนี้ต่อเสร็จแล้วแต่น้องนัทต้องประกอบบวกใส่ฐานตั้งอีกนิดเดียวก็ตั้งโชว์ได้เลยค่ะ
เออ ครับ
พี่อั๋น
บวกพี่จอยเป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับ
จอยมีจดหมายอยู่ในกล่องด้วย
ใช่อันนี้เป็นกันดั้มตัวแรกแรกๆเลยที่ได้จากแฟนคลับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะสรุปแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมพูดไปหรือพยายามที่จะบิวบอกคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวมาดูว่าของสะสมคืออะไร คือทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย
ทุกคนรู้ครับทุกคนรู้ครับทุกคนรู้แต่ว่าทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าตัวไหนอยู่ที่นี่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะมีหลายตัวมากแต่ว่าอันอันนี้คือตัวที่ยังไม่ได้ต่อและบางกล่องคือต่อแล้วแต่ว่าเก็บกล่องไว้ผมเป็นโรคจิต
บิวผิดจุด เหรอ อ๋อ
เก็บกล่องกล่องเปล่านะไม่มีอะไร
เก็บกล่องไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
มันเริ่มต้นยังไงฮะทำไมถึงชอบต่อโมเดล
ตอนเด็กๆเป็นคนชอบเล่นหุ่นยนต์แล้วก็เอ่อชอบชอบดูการ์ตูนเรื่องเนี้ยเรื่องกันดั้มอยู่แล้วแล้วก็พอโตขึ้นมาแล้วเหมือนเก็บกดครับทำงานหาเงินได้เสร็จปุ๊บเราก็อยากจะหามุมเล็กๆที่มีที่เราดูแล้วมีความสุขก็คือของสะสมเงี้ยก็เลยแบบเริ่มซื้อเริ่มสะสมแล้วก็เริ่มแบบมีแฟนๆเริ่มรู้เริ่มให้ของมากมายอะไรเงี้ยก็เป็นกันดั้มนี่แหละใช่ครับ
ครับ ตัวไหนครับที่พิเศษสุดรักที่สุดหวงที่สุด
คือหวงสองตัวนะชอบชอบสุดสองตัวแล้วผมมีคอนโดและมีบ้านหลังนู้นใช่ไหมครับก็เลยแยกกันอยู่
ครับ เออ
ตัวหนึ่งอยู่ที่บ้านหลังนู้นแล้วก็ตัวหนึ่งอยู่ที่นี่เป็นวางอยู่ตรงนั้นนะครับ ตัวนี้ชื่อ Strike Freedom ครับ เป็นตัวที่รักมาก
ทำไมถึงรักตัวนี้มาก
มากๆ เพราะว่ามันเป็นฮีโร่ใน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 การ์ตูนที่ผมดูครับ
โอ
เป็นตัว้เอกเลยแล้วก็เก่งมากผมก็แบบโอ้โหแบบว่าอยากได้มากอะไรอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็พอต่อเสร็จปุ๊บก็เลยมาไว้ที่นี่
ฮะ อืม ซึ่งวันนี้นะฮะน้องนัทบอกว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมสามารถตอบคำถามได้จะให้ตัวนี้ไปเลยฟรี
โอ้เดี๋ยวโอ้เดี๋ยว คือให้กล่องเปล่าได้ไหมครับ ตัวนี้ขอเก็บไว้แล้วกันครับผม
ๆเก็บไว้นะล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่น
ครับครับ ครับ
เราได้คุยมานะคือว่า Natthew มีความผูกพันกับครอบครัวพอสมควรเลยอะ
ครับ
พอเวลาจะทำอะไรหรือว่าจะคิดอะไรเนี่ยก็จะคิดถึงคนที่บ้านด้วยโดยเฉพาะคุณแม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อยากจะให้ช่วยนิยามคำว่าบ้านให้เราหน่อยสิ
อืม เอ่อคำว่าบ้านสำหรับผมเนี่ยคือบ้านและครอบครัวเนี่ยแทบจะเป็นคำคำเดียวกัน เวลาเราพูดถึงครอบครัวเราก็นึกถึงบ้าน เวลาเราพูดถึงบ้านเราก็นึกถึงครอบครัวมันแทบจะรวมกันอยู่ แล้วก็เอ่อสำหรับผมเนี่ยคือบ้านคือที่ที่ผมสบายใจที่สุด รู้สึกปลอดภัยที่สุด รู้สึกว่าเราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ที่สุด แล้วก็เป็นมุมที่เราสามารถพักผ่อนใจได้อย่างแบบสบายใจสุดๆครับเหมือนแบบสภาวะแบบทิ้งตัวมากๆอ่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่า โลกภายนอกหรือการทำงานของเรามันเหนื่อยหรือมันเจออะไรก็ตามเนี่ยสิ่งมหัศจรรย์คือบ้านหรือครอบครัวนี่แหละจะเป็นสิ่งที่สามารถเติมพลังให้เราได้เสมอ
เอาล่ะแล้วเดี๋ยวนี่เราต้องไปเกาหลียาวเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ฮะอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆในเมืองไทยหน่อยไหม
ฝากทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ด้วยและการฝากติดตามผลงานด้วยแล้วก็สำหรับผมก็จะทำให้เต็มที่อยากจะทำให้เขามองว่าคนไทยน่ารักน่าทำงานด้วยผมจะเป็นแบบนั้นให้ได้ละกันครับ
เราเป็นคนหนึ่งนะเป็นกำลังใจให้
ครับขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณครับ Natthew วันนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผม ครับผมยินดีครับ